โหรดังทำนายดวงพระชะตา สาเหตุการกลับไทยในครั้งนี้ของท่านอ้น เกี่ยวกับการกลับมาช่วยเสริมบารมีของท่านพ่อหรือไม่ ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางช่องของเราด้วยนะคะ อาจารย์ฟลุกโหราศาสตร์ชื่อดังทำนายเกี่ยวกับการกลับมาของท่านอ้น พูดถึงการเปลี่ยนแปลงของบ้านเมืองจะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้น โดยอาจารย์ฟลุกได้ทำนายไว้ว่า การที่ท่านอ้นกลับไทยจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้น ดวงท่านอ้นเป็นไปในทิศทาง ดวงที่ค่อนข้างเข้มแข็งมาก เพราะมีดาวเกษตราธิบดีอยู่หลายดวง จริงๆแล้วเชื่อมโยงกับคุณแม่ของท่าน คือท่านผู้หญิงสุจาริณี การที่ท่านอ้นกลับไทยก็แปลว่า ดวงท่านผู้หญิงสุจาริณีขึ้นด้วย เราก็ต้องมองย้อนไป การที่ท่านลี้ภัยไป สิ่งสำคัญเลยของการมีชีวิต สามีภรรยาเมื่อเลิกกันแล้วเป็นอื่น แต่บุตรก็ดี บิดามารดาก็ดี โบราณว่าตัดไม่ตายขายไม่ขาด การที่ท่านอ้นได้กลับมาไทย หรือดวงท่านผู้หญิงสุจาริณีขึ้น อาจจะตีความได้ว่าดวงพระพันปีอ่อนลง เพราะฉะนั้นจะทายเป็นสองมุม มุมหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องของสุขภาพของพระพันปี มุมหนึ่งอาจจะทายว่าเรื่องของการเปลี่ยนแปลงประเทศบ้านเมือง เชื่อมโยงกับสถาบัน การเปลี่ยนแปลงใดๆก็ตามที่เกิดขึ้นกับคนที่มีดาวเกษตราธิบดีเยอะๆแบบนี้ มักจะเป็นไปในรูปแบบที่ค่อนข้างจะสงบ ค่อนข้างจะราบเรียบ มีแบบแผน จะไม่ค่อยมีความรุนแรง แต่ถ้าจะมีความรุนแรง เพราะว่าดวงคนอื่น อันนี้ไม่แน่ อาจารย์ฟลุกก็ได้ทำนายต่อว่าอาจจะเสริมบารมีท่านพ่อ ข้อสังเกตข้อหนึ่งของดวงพระชะตาของท่านอ้น ผมมองว่าสตรีจะเป็นผู้เสริมบัลลังก์หรือเสริมบารมี เหตุผลข้อนี้เกิดจากว่าในอดีต มีอยู่ตอนหนึ่งที่พระองค์ท่านในหลวงไปนำบุตรสาว คือพระองค์เจ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา เสด็จกลับมา ซึ่งพระองค์เจ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ก็เป็นพระธิดาในพระองค์ และก็เป็นบุตรสาวของท่านผู้หญิงสุจาริณี เพราะฉะนั้นข้อสังเกตข้อนี้น่าจะมีเรื่องของโหรหรือหลักการวางดวงบางอย่าง ที่เมื่อผูกพระชะตาแล้วก็ไปเพียงนำบุตรธิดากลับมา ไม่ได้นำบุตรชายกลับมา ซึ่งเรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวปกติของการวางดวงของโหรในการที่จะมองว่าใครที่เหมาะสมแก่ชะตา ใครที่ควรอยู่ใกล้ หรือใครที่ควรอยู่ไกล ซึ่งในเรื่องนี้หากเรานำมาปรับใช้กับชีวิตของเราก็เช่นกัน บางทีเราก็ต้องมองว่าใครที่เหมาะสมกับชะตาเราอยู่ใกล้กันแล้วส่งเสริม หรือว่าใครที่ควรวางห่างแล้วส่งเสริม อยู่ไกลแล้วดีกว่า ทำนายโดยอาจารย์ฟลุกโหราศาสตร์ชื่อดัง เรื่องราวความเป็นไปทุกด้านของราชสำนักไทยยังเป็นที่สนใจของประชาชนอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นข่าวทางการหรือไม่เป็นทางการ ไม่ว่าจะเป็นแหล่งข่าวอ้างอิงตามข้อเท็จจริง หรือเพียงข่าวลือและเรื่องที่บอกเล่า90ต่อกันมา หากแต่มีเรื่องหนึ่งอันเป็นหนึ่งในเรื่องราวที่ถูกปิดจากการพูดคุยและถกเถียงในทางสาธารณะโดยเฉพาะเรื่องราวส่วนพระองค์ที่อาจจะกระทบต่อพระเกียรติ ถึงแม้จะพยายามปิดขนาดไหน ประชาชนยังหยุดที่จะนึกถึงไม่ได้ โดยที่ไม่มีอะไรกั้นในความคิดของทุกคนได้ นั่นคืออดีตหม่อมเจ้าชายทั้งสี่ คือท่านจุฑาวัฒน์ ท่านวัชเรศร ท่านจักรีวัฒน์ และท่านวัชรวี วิวัชรวงศ์ พระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวกับอดีตหม่อมสุจารินี วิวัชรวงศ์ ที่เรื่องราวและความเป็นไปที่เกี่ยวกับท่านเป็นที่น่าสนใจมากขึ้น ตั้งแต่ช่วงหลายปีที่ผ่านมา ซึ่งประชาชนที่เคารพและชื่นชอบในราชสำนักไทยจำนวนไม่น้อย ที่ยังมีความชื่นชมในตัวของท่านชายทั้งสี่ซึ่งสำหรับท่านอ้นวัชเรศรดูจะเป็นคนเดียวที่ออกสื่ออย่างโดดเด่นที่สุดโดยมีส่วนร่วมในสังคมที่เกี่ยวเนื่องกับประเทศไทยมากที่สุด ซึ่งนอกจากจะมีอาชีพทนายความแล้ว ยังมีโอกาสได้เข้าร่วมงานต่างๆ กับชุมชนไทยในต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นการก่อตั้งกองทุนการศึกษาสำหรับนักเรียนไทยในสหรัฐอเมริกา และยังมีหลายงาน งานบุญงานกุศลที่ได้ไปร่วมในประเทศต่างๆ ทั้งอังกฤษและอินเดียเป็นต้นโดยเฉพาะในช่วงเวลาที่ผ่านมา ขณะที่ทั่วทุกมุมโลก รวมทั้งไทย กำลังเผชิญกับวิกฤตการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา ท่านอ้นจึงถือโอกาสนี้แสดงความห่วงใย และเป็นกำลังใจแก่ประชาชน และเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วน และได้รับกระแสตอบรับเป็นอย่างดีซึ่งประชาชนที่เคารพในสถาบันกษัตริย์ไทยจะมีโอกาสได้เห็นท่านชายทั้งสี่ได้กลับมาช่วยแบ่งเบาพระราชภาระ ซึ่งวันนี้ก็ได้เกิดขึ้นจริงแล้ว ที่ท่านอ้นวัชเรศรในฐานะพระราชโอรสพระองค์ที่สองได้กลับมาอย่างประเทศไทย แล้วเราก็ต้องติดตามกันต่อไปว่าการกลับมาของพระองค์ในครั้งนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้น โดยหากย้อนไปหลังจากเสร็จสิ้นพระราชพิธี ถวายพระเพลิง พระบรมศพสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี โดยความขัดแย้งภายในครอบครัวส่วนพระองค์ทำให้หม่อมสุจาริณีมหิดล ณ อยุธยาในขณะนั้น พาพระโอรส พระธิดาไปประทับยังสหราชอาณาจักร ภายหลังพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงรับสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา พระธิดาองค์เล็กมาประทับในประเทศไทย กระทั่งวันที่ 13 มกราคม พ.ศ. 2540 มีหนังสือผ่านสถานเอกอัครราชทูตไทย ประจำสหราชอาณาจักร แจ้งต่อส่วนราชการที่เกี่ยวข้องว่า ท่านชายทั้งสี่พระองค์ได้ถูกถอดออกจากสถานะพระราชวงศ์และไม่มีสิทธิ์ในการใช้ฐานันดรหม่อมเจ้าอีกต่อไป โดยทรงเปลี่ยนให้ใช้นามสกุลพระราชทานวิวัชรวงศ์แทนนอกจากนี้ท่านอ้นก็มีการเปิดใจผ่านสื่อต่างประเทศ ย้ำเราจากประเทศนี้มานาน 27 ปี ถือเป็นฝันที่เป็นจริงที่ได้กลับมา ไม่เคยลืมว่าเป็นคนไทย รู้สึกตื้นตันและสำนึกถึงพระคุณของประเทศชาติ อยู่เมืองนอกมานาน แต่ไม่เคยลืม สุดท้ายนี้ก็ขอขอบพระคุณสำหรับคำทำนายของอาจารย์ฟลุกหมอดูโหราศาสตร์ชื่อดังมาณที่นี้ และขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟัง ถ้าท่านชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ